สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือนะคะ แม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะอ่าวันนี้นะคะแม่ควานจะพามาดูนะคะ ตรงที่เจ้าของช้างนะคะเขาเทดินนะคะ เสริมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงน้องอ้วนอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ตรงคุณแม่วงเดือนนะคะนี่นะคะ เทดินเสริมนะคะ ให้สูงขึ้นแล้วก็ให้ขยายบริเวณนะคะ ให้ ให้กว้างขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะะก็เลยได้แยกน้องอ้วนกับคุณแม่นะคะ ไปผูกคนละที่นะคะะน้องอ้วนไปผูกที่บ้าน ควานของน้องนะคะ ส่วนคุณแม่วงเดือนก็ไปผูกที่ต้นไผ่นะคะ อันนี้แม่ควานมาอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาผูกที่นี่เหมือนเดิมนะคะ พี่ควานก็กำลังเตรียมนะคะ เคลียร์พื้นที่นะคะรอคุณแม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปรับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาผูกที่นี่เหมือนเดิมนะคะ แยกกันแป๊บเดียวนะคะอ่าประมาณกี่ชั่วโมง อันนี้เราก็มารับคุณแม่วงเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำให้คุณแม่ก่อนนะคะ จะได้กลับบ้านเรานะคะ อันนี้มาอยู่แป๊บเดียวนะคะ ชั่วคราวนะคะ อยู่ถึงแค่ ห้าโมงเย็นนะคะ
แต่คงเรียบขึ้นนะตัว
น้ำไม่ค่อยไหลนะคะ น้ำไหลเบามากนะคะ อาบน้ำทำความสะอาดขัดอ่าขัดนั่นขัดนี่นะคะ นี่ดู จะได้กลับบ้านนะคะ อาบน้ำจากนี่ไปเลยดูน้ำไม่ค่อยไหลเลยนะคะ
เย้
อืม
เย้
ดื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอนะคะ ตรงน้องอ้วนเลยนะคะ แม่ควานจะตัดภาพตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงน้องบุญเหลือกันนะคะ
เย้
น้ำไม่ค่อยไหลนะคะ มันก็จะยากนะคะ แก่การทำความสะอาด <laughs>
เออได้ไหมเอ้ย
หมดอารมณ์ หมดอารมณ์เนาะ
เออ
คนใช้เยอะเด้ตอนเย็นน่ะ นอนอยู่นี่บ่วงเดือน ให้วงเดือนนอนอยู่นี่แหละคืนนี้ เนาะ นางเอเปจินาขี้ <laughs> เป็นเป็นจิคาตัวตายวะ ฮะ <laughs> เลยแล้ว
กินเกลือกินโคย
บะเปะจะเออปี น้ำไหลเบาเบา เฮ้ยแม่อยู่แล้ว แม่อยู่แล้วกี อ้วน อาอ้วนอ้วนอ้วน อาอ้วนอ้วน แม่อยู่แล้วตัว บุญเรือ แม่อยู่แล้วบุญเรือ อืม อืม เออ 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 เสียงนะ เออ พิสูจน์กลิ่น พิสูจน์กลิ่นว่าใช่แม่ไหมเนาะ <laughs> ว่าอ้วน ใช่แม่ไหมเนาะฮะอ้วน ใช่แม่บุญเหลือไหมเนาะ แน่ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คิดถึงกันนะคะ คิดถึงกันแต่ก็เหมือนว่าจะชินแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้แยกกันนานนะคะ
อืม
ก็แค่ระยะเวลาแค่ช่วงสั้นๆนะคะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เหมือนน้องกับแม่จะชินแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็กลับมานอนด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ห่างกันแป๊บเดียวเอง ดูอ้วนยังชิลอยู่เลย <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนนะคะ ช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ดูอ้วน ชิลมากนะคะ กินหญ้าดูท่า โอ้โห ดูขา อย่างเท่อะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะแม่ควานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ น้องอ้วนเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ